สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมเดินทางนะครับ จะลงไปที่ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็เลย แวะบ้านนะครับ พี่น้องนะครับที่เลี้ยงนกเขานะครับที่ สระบุรีนะครับอำเภอมวกเหล็กนะครับ ผมวันนี้มาหาป๋านะครับ ซึ่งป๋าก็รู้จักกัน ทางเฟซนะครับ แล้วก็ได้คุยกันเรื่อยๆนะครับ ว่าเดี๋ยวว่างวันไหนผมจะแวะนะครับ ถ้าได้ไป กับนะครับบ้านที่ปทุมนะครับ ก็จะได้แวะหาป๋าพอดีป๋าว่างพอดีครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ สุดยอดนะครับ วันนี้นะครับนะอยู่บ้านพอดีครับนี่ครับ เอาป๋าผมสวัสดีครับ โอ้โหป๋าสบายดี
ขาวไหม
ฮะ ฮะ
<laughs> ขาวดีไหม
ข่าวดีมาก <laughs> นี่คือป๋าด้องนะครับผมป๋าด้องนะถ้าเห็นอยู่ในเฟซนี่ท่านจะ
ครับมาลอง
อยู่สถานีนะครับจัดรายการเนาะป๋าเนาะ
ช่วงนี้ยังช่วงนี้ยัง
เอาช่วงนี้ยังไม่ได้จัด
ยังช่
โอ้เป็นไงช่วงนี้มัน
วงนี้พักผ่อน ก็ตามกระแส
โอ
กระแส้ ก็เลยเข้าป่าแต่ช่วงนี้ ป่าก็ยังว่างอยู่
โอ
พอดี้นกมันติดโควิดมั้ง
โอ้ <laughs> ครับผม
ก็เลย เงินนี่แหละ
โอ้ผมขี่มาก็คือส่วนมากเป็นนกภูเขาใช่ไหมป๋าตรงนี้
เหรอ นกภูเขาเลยเขาทั้งนั้นเลยแถวเนี้ยมีทั้งเขาทั้งราบ
อ๋อ
มีเล่นได้สองอย่างเลย
ครับ
คือนกที่มุกเหล็กน่ะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เล่นได้หมดทั้งทุ่งทั้งโคกทั้งเขาไปได้หมดเลย
อ๋อ เหมือนที่ผมไปอยู่คือแถวบ้านผมก็จะคือส่วนมากจะเป็นโคกถ้าส่วนใหญ่
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นมันจะไปได้หมดเลย
นะครับ อืมครับ
ที่เขาก็ได้ที่ราบที่ทุ่งไปได้หมด้
โอ ครับ
ก็เลย
ป๋ามีทั้งหมดกี่ตัว
ก็
ประมาณ
<laughs> เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวนะ เจ็ดแปดเก้า10 11 2ประมาณ10 17 18ตัว
โอ้โห17 18ตัว
เลี้ยงมากไม่ได้
ครับส่วนมากจะเป็น นกภูเขาหรือว่านกที่ราบป๋า
ก็เนี่ยนกแบบเนี้ย ทั้งเขามั่งราบมั่ง
อ๋อสลับกัน
มันก็บางตัวมันก็อยู่ที่ราบนะแต่มันจะบินขึ้นเขา
ก็คือนก พูดง่ายๆว่าก็คือนกภูเขานั่นแหละใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับเพียงแต่ว่ามันลงมาที่ราบบ้าง
แต่เนี่ย
อยู่ตีนภูเขาบ้าง
ไอ้ช่วงหน้านี่จะเป็นนกต่ออยู่สามต่อ หลิวตันหลุดกรงไปละ
เอ้าทำไมครับ
มันกรงมาหล่น
อ
แล้วมันออ๋กนกต่อไอ้
อกรงมันหล่นลงมาแล้วก็หลุดลงออกไปเลย
นกต่อไปตัวหนึ่ง
โอ้โหริวตันอีกต่างหาก
แล้วก็ ตายอีกตัวหนึ่งหลิวตัน
โอ้ครับ
เพลิน อด
เสียดายเลยครับผมเสียดายมากๆเลยครับริวตันกว่าจะหาได้เป็นนกภูเขานี่ใช่ไหมครับ
<laughs> ก็ ครับตันเป๊ะ
โอ้โห
เหลืออยู่ตัวเดียวหลิวตัน
เสียดาย อ๋อเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวหลิวตันก็นกเป็นนกใหม่อยู่นกกำลังขัด
อืม ครับผม อันนี้เดี๋ยวถามประวัติป๋านี่เล่นนกมานานยังป๋า
ก็ โอ้ ถือว่าเป็นมรดกพ่อ14-15 ปีอายุ14-15
โอ้เล่นตั้งแต่อายุ14-15 ปี
ตอนนี้ก็ย่าง58
โอ้ตอนนี้ป๋า58แล้วโอ้โหผมไม่เชื่อนะครับว่า58เนี่ยผมว่า
ก็บอกแล้วไงขาว
47ไง <laughs> นึกว่า 47 โอ้นึกว่า47นะครับผมหุ่นเป๊ะเลยครับผม
พูดจาดีพูดจาดี ก็
บ้านผมจะเรียกว่าเป็นบ่าวแวง
อ๋อ
<laughs> ครับ
เบาสำน้อย
เออบ่าวสำน้อยก็ได้ครับโอ้โหป๋ารู้จักด้วยนะครับ
ผมลูกครึ่ง
ฮะ
แม่คนสีคิ้ว
โอ
สีคิ้ว้พ่อคนมุกเหล็ก
โอ้ครับ
สำเนียงผมเลยออก ไทยมั่ง
อีสานบ้าง
ทางนั้นมั่งมันก็เลยมั่วไปเลย
อ่า ครับผมโอ้โหเลี้ยงนกมาตั้งแต่อายุ15เป็นมรดกพ่อ
ก็ เล่นมั่งหยุดมั่งส่วนมากมันหยุดแป๊บเดียวไม่นาน
อ๋อครับแล้ว นก เป็นไงเล่นมันพูดง่ายว่านกแถวนี้ต่อยากไหมป๋าตรงแถวเนี้ย
ไม่ยากไม่ยาก
อืม
ต่อมันเป็นบางช่วง
ครับ
บางช่วงก็ยาก
ครับ
บางช่วงคนต่อแถวแถวเขตผมมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อคนไม่ค่อยเยอะคนเล่นนกไม่ค่อยเยอะ
ครับ แถวนี้เต็มหมดเลยเนี่ยแถวเขาอ้อมอ้อมมือหมดเลย
อ๋อ
ไป
ครับเสียงดีๆทั้งนั้น
คือผม ตอนนี้ผมจะคัดทั้งนั้นเลยนก
อ๋อก็คือนกที่คัดไว้แล้ว
เออ
โอ
คือ้ที่มันคัดคือผมเลี้ยงมากไม่ได้
ครับ
แม่บ้านด่า
แม่บ้านด่า
ก็เลยนี่มึนมึนเอา
ครับ ถ้าเกิดมีแบ่งไหมนี่เปิดแบ่งไหมป๋า
มีแต่นก กำลังขันเอาไหมล่ะ เดี๋ยวให้
นกกำลังขันหมายถึงว่า
นกมันขันแล้วไปต่อได้ขันแล้วแต่เป็นนกคัด
นกอายุเท่าไหร่แล้วอายุกรงประมาณ
ก็เกือบปีเหมือนกัน
อ๋อเกือบปี
ก็เกือบปี
โอ้ครับครับ
<laughs> มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ครับ
ครับผม
ก็เผื่อพี่น้อง FC เราสนใจ ใช่ไหมแบ่งได้ไหม
ก็จริงๆครับผมไม่เคยขายนก
อืม
คือจะเล่นแบบ ไงตัวไหนชอบก็เลี้ยงฟังเสียง ฟังไอ้ขันโยนเวลาเราไปต่อส่วนมากเราจะไม่เจอว่ามันกี่กุ๊กใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยไม่รู้ มันมาพลาดว่าปล่อยนกหลิวมั่งปล่อยนกสองกุ๊กสามกุ๊ก
อืม โอ้ จากคล้ายๆบ้านผมคือบางทีมันไม่ได้เฝ้าใช่ไหมครับมันไม่ได้เฝ้าทีนี้เราหรือเข้ามาแล้วมันไม่ขัน
ใช่ใช่ อืม ถึงเฝ้ามันไม่ขันโยนให้เราฟังไง
อ่าครับ
เราก็เลยไม่รู้แล้วก็เลยมาแก้ใหม่ก็คือ เอามาเลี้ยงให้มันเสียงมันเข้าท่าหน่อยแล้วก็ฟังว่า
ครับ
พอมันขันโยนเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็ปล่อย
อ๋อ อ่า
ได้ตัวใหม่มาดีกว่าแล้วก็เอาตัวนี้ปล่อยไป
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
เขาขอก็ให้เขาไป
อันนี้คือเราไม่ฆ่าไม่คือไม่ได้ทำร้ายนะครับคือ
ก็ ไม่ กินไม่กิน
ฝากถึงพี่น้องที่ไม่ได้เลี้ยงนกเขานะครับคือพวกเรานี่คือถ้าตัวไหนที่ไม่ชอบพวกเราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ปล่อย ปล่อยปล่อยอย่างเดียว
นะครับมันหมดสมัยที่จะมาฆ่าทำเป็นกับข้าวแล้ว
แล้วไม่ให้ใครกินด้วยนะ <laughs>
อ่า ครับ <laughs> สมัยก่อนอาจจะใช่นะครับสมัย
ใช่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 สมัยพ่อ
ย้อนกลับไป
กับแม่
60-70 ปีย้อนคืนน่ะ
แม่ผมจะชอบลาบ
ครับ
ลาบใส่ก้านกล้วย
อ่าครับ
แต่ผมมายุคผมเนี่ย คือผมไม่กินละ
ครับ
ผมก็ชอบสนุกสนาน
ครับใช่ครับมันหมดเละมันหมดยุคแล้ว
ผม มาได้เพื่อนมากผมไม่รู้ว่าโลกโซเชียลไงผมว่ามีเพื่อนมากตอนนี้ไง ผมไม่รู้ว่าแต่ละจังหวัดเขาเลี้ยงกันแบบไหน
<laughs> ครับ
ผมก็เลยมาเจอไอ้โซเชียล
ครับ
ผมก็เลยอ้าวโอ้มันพวกเรายังเยอะอยู่นี่หว่าประเทศไทย
ก็ยังมีก็ยังมียังมีครับ
<laughs> ผมก็เลยก็ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไง
ครับยังมีเยอะเลยแหละครับแต่ว่า
ทำดีรู้จักกัน
คือส่วนมากคนเล่นนกนี่ป๋าก็คือพูดง่ายๆว่า
อืม
อาจจะเป็นคนที่มีอายุที่ คือมีอายุแล้วก็ไม่ค่อยเก่งพวกแบบโลกโซเชียลแบบนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่มีอยู่
ก็เลย จริงๆแล้วถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะมาก
เยอะมากนะครับเพราะว่าบางคนโทรหาผมนี่ส่วนมาก ผมไม่มีเฟซไม่มีไลน์นะแค่เนี้ยคือ
เออใช่ มันก็มันจะมีเป็นกลุ่มนะ
อ่า ครับ
อย่างกลุ่มผมเนี่ยก็มีอยู่สองสามคน แล้วก็จะมีกลุ่มทางนู้นไปอีกสองสามแล้วก็ข้างในดงเข้าไปอีก
ครับ
มันกลุ่มใครกลุ่มมัน
อ๋อ ครับ
บางทีผมก็ไปต่อกลุ่มเขามั่งเขาก็มาทางฝั่งผมมั่ง
อ่า ครับ ก็สลับกันไปแบบนี้โอ้โหครับ
สลับกัน แต่นกของผมจะเป็นฝั่งทางนี้ ข้ามคลองไปเขตโคราช
โอ้เป็นนกเขตโคราช
มันมีคลองเป็นเขตแดนไง เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อืม ครับ
ข้ามฝั่งไปก็เป็นนกโคราชละ
ครับ
แต่ไอ้ฝั่งทางเนี้ยจะเป็นนกหมาน
อ่า
คือถ้าเอาเรามาเป็นนักต่อปั๊บเนี่ยมันจะหมาน
ครับ
คือผมเพราะผมจะจำถิ่นไว้ไง เออตรงนี้หมานตรงนี้หมานตรงนี้หมานอย่างนี้เลี้ยงเป็นปีก็ไม่ขึ้น
อ่า ไม่ขึ้น
ไม่คือขันเฉยๆก็ไม่หมาน
นะครับ ฉะนั้นแล้วมันอยู่ที
อยู่ที่ถิ่น
่บ่อด้วยอยู่ที่ถิ่นด้วย
ใช่ใช่ใช่บ่อน
นะครับอันนี้สำคัญเลย
บ่อน
บางคนไม่เชื่อนะป๋าว่าอยู่กับถิ่นนกถิ่นที่เป็นต่อกับถิ่นที่ไม่เป็นต่อนี่
ลองมาหมดแล้ว
ครับอ่า
ลองมาหมดก็ดูนี่เนี่ยผมคัดแล้วมีแต่เขตฝั่งอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นฝั่งนี้เยอะ
ครับ ครับครับ
ใช่
โอ้โหวันนี้ก็ผมก็ดีใจนะครับวันนี้ได้แบบคือพูดง่ายๆว่าตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วนะครับว่าถ้าเกิดได้ผ่านมาทางเนี้ยนะครับผมก็จะแวะ
อ่ะแล้ว ไอ้นกเพลงหลิวตันอ่ะไม่ร้องเหรอ
โอ้ริวตันของป๋าเดี๋ยวจะร้องป๋าเดี๋ยวหาคนทำดนตรีก่อนนะครับเดี๋ยวหาคนทำดนตรีก่อน
มันเนี่ย
อ่า
ที่ผมมีหลิวตันเพราะผมร้องเพลงนี้ไง
โอ
แต่ก่อนผมไม่มีหลิวตัน
้ ครับ
ผมก็เลยบอกไอ้ทำไมจะได้หลิวตันนะก็
ก็เลยป๋าก็เลยส่งให้ผมเดี๋ยวผมหาไอ้โปรดิวเซอร์ก่อนป๋า
นก อ๋อ
เดี๋ยวหาคนทำดนตรีก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวได้ร้องแน่ๆนะครับนกหลิวตันนะครับผม
นกหลิวตัน ตัน อืม
เอาสำหรับคลิปแรกนะพี่น้องครับก็ถือว่า มาพูดคุยนะครับกับป๋านะครับป๋าเห็นผมประจำแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นป๋าหรอกนะครับนานๆนี่วันนี้ได้มาเจอตัวจริง
ครับ เออแล้วก็ได้ดู
นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขอดูนกทีเด็ดของป๋าเลยเอาแบบทีเด็ดเลยนะป๋านะเอาแบบว่าตัวนี้มีของดีอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
เอามาโชว์เลยเอามาโชว์เลยนะครับแบบว่าถ้าดูหมดเขาคงไม่หมดอ่ะนะครับนกเท่าไหร่นะประมาณ
ประมาณ17 18 ตัว
10 17 10โอ้คูแล้วครับพี่น้องครับพอบอกว่าจะดูนกนะ
ประมาณนี้ อันนั้นนกใหม่
นกใหม่โอ้โหอยากดูแล้วทีนี้
ครับยังไม่ได้หัดเลย ยังไม่ได้หัดที่ไหนเลยเนี่ย
นะครับ โอ้คูแล้วครับ <laughs> อ้าวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่น้องอดใจรอนะครับวันนี้เราจะได้นกดูนกภูเขา
ครับ
นะครับของทางจังหวัดสระบุรี
นกเหล็กนกเหล็กครับ
มวกเหล็ก นะครับผมเดี๋ยวไว้ประมาณนี้ครับคลิปแรกก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมคลิปแรกครับกับป๋าด้องไปก่อนครับผมป๋าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ